3. สีลัฏฐิติวรรค หมวดว่าด้วยความดำรงอยู่แห่งศีล 1. ศีลสูตร ว่าด้วยศีลที่เป็นกุศล ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งท่านพระอานนท์และท่านพระภัททะอยู่ณกุขุตารามเขตเมืองปาตลิบุตร ครั้นในเวลาเย็นท่านพระภัททะออกจากที่หลีกเร้นแล้วเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจพอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ถามท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า ท่านอานนท์พระผู้มีพระภาคตรัสศีลที่เป็นกุศลเหล่านี้ไว้ทรงมีพระประสงค์อะไร ท่านพระอานนท์กล่าวสอบถามว่า ดีละดีละท่านภัททะ ปัญญาใฝ่รู้ของท่านดีนักปฏิภาณดีนักสอบถามเข้าที ก็ท่านถามว่าท่านอานนท์พระผู้มีพระภาคตรัสศีลที่เป็นกุศลเหล่านี้ไว้ทรงมีพระประสงค์อะไรอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นผู้มีอายุ ท่านภัททะ พระผู้มีพระภาคตรัสศีลที่เป็นกุศลเหล่านี้ไว้ก็เพียงเพื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ประการเท่านั้น สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ท่านภัททะ พระผู้มีพระภาคตรัสศีลที่เป็นกุศลเหล่านี้ไว้ก็เพียงเพื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ประการนี้เท่านั้น ศีลสูตรที่หนึ่งจบ 2. จิรัฏฐิติสูตร ว่าด้วยความดำรงอยู่ได้นานแห่งพระสัทธรรม ต้นเรื่องนี้เหมือนสูตรแรก ท่านพระภัททะนั่งณที่สมควรแล้วได้ถามท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า ท่านอานนท์อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้ไม่นานในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้นานในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว ท่านพระอานนท์กล่าวสอบถามว่า ดีละดีละท่านภัททะ ปัญญาใฝ่รู้ของท่านดีนัก ปฏิภาณดีนัก สอบถามเข้าที ก็ท่านถามว่า ท่านอานนท์ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้ไม่นาน ในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้นาน ในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว อย่างนั้นหรือ อย่างนั้นผู้มีอายุ ผู้มีอายุ เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่บุคคลไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงดำรงอยู่ได้ไม่นาน ในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว และเพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงดำรงอยู่ได้นาน ในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ผู้มีอายุ เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่บุคคลไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงดำรงอยู่ได้ไม่นาน ในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว และเพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงดำรงอยู่ได้นาน ในเมื่อพระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว จิรัฏฐิติสูตรที่สองจบ 3. ปริหานสูตร ว่าด้วยความเสื่อมแห่งพระสัทธรรม สมัยหนึ่ง ท่านพระอานนท์และท่านพระภัททะอยู่ณกุกุตาราม เขตเมืองปาตลิบุตร ครั้นในเวลาเย็น ท่านพระภัททะออกจากที่หลีกเร้น เข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ถามท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า ท่านอานนท์ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระสัทธรรมเสื่อม และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระสัทธรรมไม่เสื่อม ท่านพระอานนท์กล่าวสอบถามว่า ดีละดีละท่านภัททะ ปัญญาใฝ่รู้ของท่านดีนัก ปฏิภาณดีนัก สอบถามเข้าที ก็ท่านถามว่า ท่านอานนท์อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระสัทธรรมเสื่อม และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระสัทธรรมไม่เสื่อมอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นผู้มีอายุ ผู้มีอายุ เพราะสติปัฏฐานสี่ประการที่บุคคลไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงเสื่อม และเพราะสติปัฏฐานสี่ประการที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงไม่เสื่อม สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ผู้มีอายุ เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่บุคคลไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงเสื่อม และเพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงไม่เสื่อม ปริหานสูตรที่3จบ 4. สุทธสูตร ว่าด้วยสติปัฏฐานล้วน เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่ประการนี้ สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่ประการนี้ สุทธสูตรที่สี่จบ 5. อัญญตระพราหมณสูตร ว่าด้วย พราหมณ์คนหนึ่งทูลถามปัญหา ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแหล พราหมณ์คนหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้ไม่นาน ในเมื่อพระตถาคตปรินิพพานแล้ว และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้นาน ในเมื่อพระตถาคตปรินิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พราหมณ์ เพราะสติปัฏฐานสี่ประการที่บุคคลไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงดำรงอยู่ได้ไม่นานในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว และเพราะสติปัฏฐานสี่ประการที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงดำรงอยู่ได้นานในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พราหมณ์ เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่บุคคลไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงดำรงอยู่ได้ไม่นาน ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว และเพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว พระสัทธรรมจึงดำรงอยู่ได้นาน ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พราหมณ์นั้นได้กราบทูลว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม พระภาสิทธิของท่านพระโคดมไพเราะชัดเจนยิ่งนัก ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต อัญญตระพราหมณสูตรที่5จบ 6. ปเทสสูตร ว่าด้วยการเจริญสติปัฏฐานบางข้อ สมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตร ท่านพระมหาโมคคลานะ และท่านพระอนุรุทธะ อยู่ณกันตกีวัน เขตเมืองสาเกต ครั้นในเวลาเย็น ท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคลานะ ออกจากที่หลีกเร้นแล้ว เข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ท่านพระสารีบุตรได้ถามท่านพระอนุรุทธะดังนี้ว่า ท่านอนุรุทธะ ที่เรียกกันว่า พระเสขะ พระเสขะ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ บุคคลจึงชื่อว่าเป็นพระเสขะ ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ผู้มีอายุ บุคคลชื่อว่าเป็นพระเสขะ เพราะได้เจริญสติปัฏฐานสี่ประการเป็นบางข้อ สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ผู้มีอายุ บุคคลชื่อว่าเป็นพระเสขะ เพราะเจริญสติปัฏฐานสี่ประการนี้เป็นบางข้อ ปเทสสูตรที่6จบ 7. สมัตตสูตร ว่าด้วยการเจริญสติปัฏฐานครบบริบูรณ์ ต้นเรื่องนี้เหมือนสูตรที่6ท่านพระสารีบุตรนั่งณที่สมควรแล้ว ได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านอนุรุทธะ ที่เรียกกันว่า พระอเสขะ พระอเสขะ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ บุคคลจึงชื่อว่าเป็นพระอเสขะ ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ผู้มีอายุ บุคคลชื่อว่าเป็นพระอเสขะ เพราะได้เจริญสติปัฏฐานสี่ประการครบบริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ผู้มีอายุ บุคคลชื่อว่าเป็นพระอเสขะ เพราะได้เจริญสติปัฏฐานสี่ประการนี้ครบบริบูรณ์ สมัตตสูตรที่7จบ 8. โลกสูตร ว่าด้วยผู้รู้โลก ต้นเรื่องนี้เหมือนสูตรที่6ท่านพระสารีบุตรนั่งณที่สมควรแล้ว ได้ถามท่านพระอนุรุทธะดังนี้ว่า ท่านอนุรุทธะถึงความเป็นผู้มีอภิญญามากเพราะธรรมเหล่าไหนที่ท่านเจริญทำให้มากแล้ว ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ผู้มีอายุ ผมถึงความเป็นผู้มีอภิญญามากเพราะสติปัฏฐานสี่ประการที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือในพระธรรมวินัยนี้ ผม 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ผู้มีอายุ ผมถึงความเป็นผู้มีอภิญญามากเพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว และผมรู้แจ้งโลกพันโลกได้เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว โลกสูตรที่8จบ 9. สิริวัฒสูตร ว่าด้วยสิริวัฒคหบดี สมัยหนึ่งท่านพระอานนท์อยู่ณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้นคหบดีชื่อสิริวัฒะป่วย ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ได้เรียกบุรุษคนหนึ่งมาสั่งว่า มานี่แน่บุรุษผู้เจริญ เธอจงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ แล้วกราบเท้าทั้งสองของท่านด้วยเสียงกล้าว เรียนตามคำของเราว่า ท่านผู้เจริญสิริวัฒคหบดีป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอกราบเท้าทั้งสองของท่านด้วยเสียงกล้าว และเธอจงเรียนว่า ขอท่านพระอานนท์โปรดอนุเคราะห์เข้าไปเยี่ยมสิริวัฒคหบดีถึงนิเวศด้วยเถิด บุรุษนั้นรับคำของสิริวัฒคหบดีแล้วเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้เรียนท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า ท่านผู้เจริญสิริวัฒคหบดีป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอกราบเท้าทั้งสองของท่านด้วยเสียงกล้าว และฝากมาเรียนว่า ขอท่านพระอานนท์โปรดอนุเคราะห์เข้าไปเยี่ยมสิริวัฒคหบดีถึงนิเวศด้วยเถิด ท่านพระอานนท์รับนิมนต์โดยดุษณีภาพ ครั้นในเวลาเช้าท่านพระอานนท์ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปยังนิเวศของสิริวัฒถคหบดี นั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้แล้วถามว่า คหบดีท่านยังสบายดีหรือ ยังพอเป็นอยู่ได้หรือ ทุกขเวทนาทุเลาลงไม่กำเริบขึ้นหรือ อาการทุเลาปรากฏ อาการกำเริบไม่ปรากฏหรือ สิริวัฒถคหบดีตอบว่า ผมไม่สบายจะเป็นอยู่ไม่ได้ ทุกขเวทนามีแต่กำเริบหนักขึ้นไม่ทุเลาลงเลย อาการกำเริบปรากฏ อาการทุเลาไม่ปรากฏขอรับ คหบดีเพราะเหตุนั้นท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจะพิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ จะพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย จะพิจารณาเห็นจิตในจิต จะพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ คหบดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้แล ท่านผู้เจริญ ธรรมคือสติปัฏฐานสี่ประการที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วมีอยู่ในผม และผมก็เห็นชัดในธรรมเหล่านั้น เพราะผมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย พิจารณาเห็นจิตในจิต พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ท่านผู้เจริญโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการใดที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ผมไม่เล็งเห็นโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการนั้นข้อใดข้อหนึ่งในตนที่ยังละไม่ได้ คหบดีเป็นลาภของท่านหนอท่านได้ดีแล้วหนอ อนาคามิผลท่านก็ทำให้แจ้งแล้ว สิริวัฒสูตรที่9จบ 10. มานะทินะสูตร ว่าด้วย มานะทินะคหบดี ต้นเรื่องนี้เหมือนสูตรที่9สมัยนั้นคหบดีชื่อมานะทินะป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ได้เรียกบุรุษคนหนึ่งมาสั่งว่า มานี่แน่บุรุษผู้เจริญ ละถึง มานะทินะข้าบดีตอบว่า ผมไม่สบายจะเป็นอยู่ไม่ได้ ทุกขเวทนามีแต่กำเริบหนักขึ้นไม่ทุเลาลงเลย อาการกำเริบปรากฏ อาการทุเลาไม่ปรากฏ ท่านผู้เจริญ แม้ผมจะได้รับทุกขเวทนาเห็นปานนี้ ก็ยังพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย พิจารณาเห็นจิตในจิต พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ท่านผู้เจริญ โอรัมภาคียสังโยชน์5ประการใด ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ผมไม่เล็งเห็นโอรัมภาคียสังโยชน์5ประการนั้น ข้อใดข้อหนึ่งในตนที่ยังละไม่ได้ คหบดี เป็นลาภของท่านหนอ ท่านได้ดีแล้วหนอ อนาคามิผลท่านก็ทำให้แจ้งแล้ว มานะทินะสูตรที่10จบ สีลัฏฐิติวรรคที่3จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ศีลสูตร 2. จิรัฏฐิติสูตร 3. ปริหานสูตร 4. สุทธสูตร 5. อัญญตระพรามณสูตร 6. ปเทสสูตร 7. สมัตตสูตร 8. โลกสูตร 9. สิริวัฒสูตร 10. มานทินสูตร